มีอะไรแปลกๆ เกิดขึ้นบนพื้นที่ที่เคยค่อนข้างเงียบนะคะ ตรงชายแดนยูเครนนะคะ คือภาพจากดาวเทียมกับรายงานข่าวกรองตอนนี้มันฉายภาพเดียวกันเป๊ะเลย มีกองกำลังขนาดใหญ่มากๆของรัสเซียไปปรากฏตัวขึ้นเหมือนกับแทบจะในชั่วข้ามคืนเลยค่ะ ประชิดเมืองซูมิเลย คำถามใหญ่ที่ทุกคนพยายามหาคำตอบกันอยู่ตอนนี้ก็คือ นี่แค่ขู่ หรือว่านี่คือการเริ่มต้นสงครามบทใหม่กันแน่ วันนี้เราจะมาเจาะลึกข้อมูลเรื่องนี้กันค่ะ
ใช่เลยครับ แล้วข้อมูลแรกที่ออกมาก็ โอ้โห ตัวเลขน่าตกใจมากครับ คือมีกองกำลังทหารรัสเซียประมาณ 50,000 นาย ไปรวมตัวกันอยู่ตรงนั้น
50,000 นาย โห นึกภาพตามนะคะ คือมันเกือบจะเต็มความจุของสนามราชมังคลากีฬาสตาเดียมเลยนะ นี่ไม่ใช่แค่การสับเปลี่ยนกำลังพลเล็กๆ น้อยๆ แล้วค่ะ แต่มันคือการตั้งกองทัพย่อมๆ ขึ้นมาใหม่เลย แล้วที่น่าสนใจกว่าตัวเลขนะคะ คือตำแหน่งที่พวกเขาอยู่ ห่างจากเมืองซูมิแค่ 19 กิโลเมตรเอง
ใช่ครับ และตัวเลข 50,000 นายเนี่ย มันน่าสนใจในเชิงยุทธศาสตร์มากนะ คือมันอยู่ในจุดที่เรียกว่า sweet spot ของการสร้างปัญหาเลย คือมันมีจำนวนไม่มากพอที่จะบุกยึดเมืองหลวงอย่างที่เคยพยายามทำเมื่อปี 2022 แต่ก็เยอะเกินกว่าที่จะเป็นการลาดตระเวน หรือการเสริมกำลังตามปกติ มันเป็นจำนวนที่แบบว่าสมบูรณ์แบบที่สุดในการสร้างภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกให้กับฝ่ายป้องกัน
ภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกล่ะคะ หมายความว่ายังไงคะ ที่ว่าสมบูรณ์แบบในการสร้างปัญหา
หมายความว่ามันบีบให้ยูเครนต้องตัดสินใจครั้งใหญ่ครับ ถ้ามองว่านี่เป็นแค่กองกำลังเล็กๆ เราไม่สนใจซูมิก็อาจจะแตกได้ แต่ถ้าทุ่มกำลังสำรองทั้งหมดที่มีมาปกป้องที่นี่ ก็อาจจะกำลังเดินเข้าสู่กับดักที่รัสเซียวางไว้ เพื่อเปิดทางให้เขาไปโจมตีจุดอื่นที่สำคัญกว่าได้สะดวกขึ้นนะครับ มันเป็นจำนวนที่ทำให้ยูเครนต้องคิดหนักแล้วก็ลังเล ซึ่งในสงครามเนี่ยความลังเลคือสิ่งที่อันตรายที่สุดเลย
แล้วทำไมต้องเป็นตอนนี้ล่ะคะ จังหวะเวลานี้มันมีความหมายพิเศษอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า
มีความหมายอย่างยิ่งเลยครับ การเคลื่อนไหวนี้เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ทุกคนรู้ดีว่า การสนับสนุนอาวุธจากชาติตะวันตกที่ส่งไปให้ยูเครนมันเกิดความล่าช้า
อ๋อ
ใช่ครับ ติดขัดในหลาย ๆ ด้าน ไม่ว่าจะเป็นกระสุนปืนใหญ่ หรือระบบป้องกันภัยทางอากาศ มันเหมือนกับว่ารัสเซียเห็นหน้าต่างแห่งโอกาส หรือ Window of Opportunity เปิดขึ้น พวกเขารู้ว่ายูเครนกำลังขาดแคลนยุทโธปกรณ์ แล้วก็อาจจะมีปัญหาเรื่องกำลังพลด้วย การเปิดแนวรบใหม่ในจังหวะนี้ จึงเป็นการซ้ำเติมจุดอ่อนของยูเครนให้หนักขึ้นไปอีก
เข้าใจแล้วค่ะ คือไม่ใช่แค่เรื่องจำนวน แต่เป็นเรื่องของจังหวะที่เลือกได้เปรียบสุดๆ แต่ สิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นอาจจะเป็นเรื่องระยะห่าง 19 กิโลเมตร พอได้ยินตัวเลขนี้แล้วนึกภาพตามเลยค่ะ มันเหมือนเราขับรถจากสยามไปแถวดอนเมืองเท่านั้นเอง ในแง่ของคนทั่วไปมันคือระยะทางสั้นๆ แต่ในทางการทหาร ระยะแค่นี้มันหมายความว่าอะไรคะ มันคือการจ่อปืนอยู่หน้าบ้านเลยหรือเปล่า
ใช้คำว่าจ่อปืนอยู่หน้าบ้านก็ยังน้อยไปครับ
ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ครับ มันคือการเอาปืนมาเคาะประตูบ้านแล้ว ในทางทหารระยะ 19 กิโลเมตรนี่ อันตรายอย่างยิ่งเลย เพราะมันอยู่ในสิ่งที่เรียกว่าระยะยิงหวังผลโดยตรงของปืนใหญ่มาตรฐานที่รัสเซียมีอยู่เป็นจำนวนมาก ลองนึกถึงปืนใหญ่อัตราจรรุ่น 2S1 Glasvadica นะครับ ที่เป็นเหมือนม้างานของกองทัพรัสเซียเลย เจ้าระบบนี้มีระยะยิงประมาณ 15-20 กิโลเมตรพอดีเป๊ะ
พอดีเป๊ะกับระยะที่ตั้งทัพอยู่เลย
ใช่ครับ นั่นหมายความว่าจากจุดที่พวกเขายืนอยู่ตอนนี้ เขาไม่จำเป็นต้องใช้ขีปนาวุธราคาแพง หรืออาวุธไฮเทคอะไรเลย แค่ใช้กระสุนปืนใหญ่ธรรมดาธรรมดาที่มีอยู่เต็มคลังแสง ก็สามารถระดมยิงถล่มเป้าหมายในเมืองซูมิอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นโรงไฟฟ้า สถานีรถไฟ หรือแม้กระทั่งโรงพยาบาล นี่คือภัยคุกคามที่เกิดขึ้นจริง และเกิดขึ้นได้ตลอด 24 ชั่วโมง
แปลว่า นี่ไม่ใช่แค่การขู่ว่าจะบุก แต่คือการทำให้เมืองนี้ใช้ชีวิตอยู่แทบไม่ได้ตั้งแต่ตอนนี้เลยทำให้เมืองตกอยู่ในสภาวะเป็นอัมพาตด้วยการยิงกดดันไปเรื่อยๆ
ถูกต้องครับ มันคือสงครามจิตวิทยาอย่างหนึ่งเลย คือการสร้างความหวาดกลัว และความไม่แน่นอนให้กับพลเรือนกว่า 250,000 คนที่อาศัยอยู่ในเมืองซูมิ ลองนึกดูสิครับว่าการต้องใช้ชีวิตโดยรู้ว่ามีกองทัพขนาดใหญ่จอดรออยู่แค่ปากซอย แล้วพร้อมจะยิงถล่มเข้ามาเมื่อไหร่ก็ได้ มันบั่นทอนขวัญกำลังใจขนาดไหน และในทางยุทธศาสตร์ มันก็บีบให้กองบัญชาการยูเครนไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องเจียดทรัพยากรที่หายากอยู่แล้ว มาป้องกันเมืองนี้ทันที
ซึ่งทั้งหมดนี้ก็พาเรามาถึงคำถามสำคัญที่สุดเลยค่ะ ว่าเจตนาที่แท้จริงเบื้องหลังการเคลื่อนไหวครั้งนี้คืออะไรกันแน่ จากข้อมูลที่เรามีผู้เชี่ยวชาญส่วนใหญ่ให้น้ำหนักไปที่2ทฤษฎีหลักๆ คือ ไม่บุกจริง ก็ลวงให้เราตายใจ
ใช่ครับ ซึ่งทั้งสองทฤษฎีนี้ก็น่าคิด และมีเหตุผลสนับสนุนทั้งคู่ มาดูกันที่ทฤษฎีแรกก่อน คือความเป็นไปได้ของการโจมตีจริง ในกรณีนี้ เป้าหมายของรัสเซียอาจจะไม่ใช่แค่การยึดเมืองซูมิ แต่อาจจะเป็นการเปิดแนวรบใหม่ทางตอนเหนืออย่างเต็มรูปแบบ เพื่อดึงแนวป้องกันของยูเครนให้ยืดขยายออกไปอีก เชิงสัญลักษณ์ที่สำคัญมากนะครับ ในช่วงเริ่มต้นของสงครามเมื่อปี 2022 เนี่ย ซูมิเป็นหนึ่งในเมืองแรก ๆ ที่ต้านทานการบุกของรัสเซียอย่างหนักแน่นและกล้าหาญ
ค่ะ
จนได้รับการยกย่องให้เป็นเมืองวีรบุรุษแห่งยูเครน หรือ Hero City of Ukraine การกลับมาบุกยึดเมืองนี้ให้ได้สำเร็จ จึงไม่ใช่แค่ชัยชนะทางทหาร แต่จะเป็นชัยชนะครั้งใหญ่ในเชิงโฆษณาชวนเชื่อของรัสเซียด้วย เป็นการลบสัญลักษณ์ของการต่อสู้ในช่วงแรก ๆ ของยูเครนทิ้งไป
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือมันมีเรื่องของศักดิ์ศรีเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ไม่ใช่แค่เรื่องยุทธศาสตร์อย่างเดียว แล้วทฤษฎีที่2ล่ะคะ เรื่องการโจมตีลวงหรือ Fence Attack
ทฤษฎีนี้ก็น่าสนใจไม่แพ้กันครับ คือการรวมพล 50,000 นายนี้ อาจเป็นแค่ละครฉากใหญ่ที่รัสเซียสร้างขึ้น เพื่อดึงดูดสายตาและกำลังสำรองของยูเครนทั้งหมดให้มาจดจ่ออยู่ที่ซูมิ
แค่ครั้งเดียว ในภาวะสงครามที่ทุกอย่างขาดแคลน รัสเซียจะยอมทำแบบนั้นจริง ๆ เหรอ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ และนี่คือจุดที่ทำให้กลยุทธ์นี้มันซับซ้อนขึ้นไปอีก คือมันไม่ใช่การหลอกแบบธรรมดาธรรมดาที่แค่เอากองทัพมาจอดโชว์แล้วก็จบกันไป แต่มันเป็นสิ่งที่เรียกว่า active feint หรือการลวงเชิงรุก คือถึงแม้เป้าหมายหลักไม่ใช่การบุกยึดเมืองซูมี แต่กองกำลัง 50,000 นายนี้ก็ไม่ได้อยู่นิ่ง ๆ พวกเขาสามารถปฏิบัติการได้ตลอดเวลา ทั้งการส่งหน่วยรบพิเศษข้ามชายแดนเข้ามาโจมตี การใช้โดรนโจมตีเป้าหมายเล็ก ๆ และที่สำคัญคือการระดมยิงปืนใหญ่ที่คุยกันไปเมื่อครู่
อ๋อ คือถึงจะเป็นการหลอกแต่ก็สร้างความเสียหายได้จริง ๆ ไปพร้อม ๆ กัน
ถูกต้องครับ มันบีบให้ยูเครนต้องตอบโต้ และใช้ทรัพยากรจริงในการป้องกัน ไม่สามารถเพิกเฉยได้เลย มันเหมือนการเล่นโป๊กเกอร์ที่ฝ่ายหนึ่งลงเงินเดิมพันก้อนโตเพื่อขู่หรือบลัฟอีกฝ่าย แต่ในระหว่างที่ขู่อยู่นั้นก็ยังหยิบเอาเงินของผู้เล่นคนอื่นบนโต๊ะไปได้เรื่อยๆด้วยทำให้การขู่ครั้งนี้มันคุ้มค่า แม้ว่าสุดท้ายจะไม่ได้กินรวบทั้งโต๊ะก็ตาม
ฟังดูแล้วมันเหมือนเป็นกลยุทธ์ที่รัสเซียเคยใช้มาก่อนหน้านี้หรือเปล่าคะ หรือว่าเป็นแผนใหม่เลย
นี่คือจุดที่น่าวิเคราะห์ที่สุดเลยครับ คือมันไม่ใช่แผนใหม่ทั้งหมด แต่มันคือวิวัฒนาการของแผนที่เคยใช้ตอนบุกเมื่อปี 2022 ตอนนั้นรัสเซียก็ใช้การบุกทางเหนือแถวเคียฟและซูมิเป็นเหมือนการโจมตีลวง เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจจากเป้าหมายหลักทางตะวันออกและใต้
อืม
แต่ครั้งนี้มันต่างออกไป เพราะรัสเซียเรียนรู้จากความผิดพลาดของตัวเอง ระบบการส่งกำลังบำรุงของพวกเขาดีขึ้น ในขณะเดียวกันยูเครนก็มีประสบการณ์ในการป้องกันมากขึ้น ไม่ได้อ่อนแอเหมือนเมื่อก่อนแล้ว การเคลื่อนไหวครั้งนี้จึงไม่ใช่การทำซ้ำ แต่เป็นการปรับปรุงกลยุทธ์เดิมให้แยบยลขึ้น เพื่อรับมือกับคู่ต่อสู้ที่เก่งขึ้นนั่นเอง
ไม่ว่าจะเป็นการบุกจริงหรือแค่แผนลวง สุดท้ายแล้วยูเครนก็ตกอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากมากอยู่ดีนะคะ เหมือนโดนบังคับให้ต้องเล่นเกมที่รัสเซียเป็นคนกำหนดกติกา
ใช่ครับ ตอนนี้กองบัญชาการของยูเครนกำลังเผชิญกับภาวะที่เลือกทางไหนก็เจ็บ ถ้าพวกเขาเชื่อว่านี่คือการบุกจริง แล้วย้ายกองพลที่ดีที่สุดจากแนวรบดอนบาสมาช่วยป้องกันซูมิ ก็อาจจะทำให้แนวรบทางตะวันออกพังทลายลงได้ แต่ถ้าพวกเขาเชื่อว่านี่เป็นแค่แผนลวง แล้วปล่อยให้ซูมิป้องกันตัวเองตามมีตามเกิด ถ้าเกิดรัสเซียบุกขึ้นมาจริง ๆ เมืองก็อาจจะแตกพ่ายในเวลาไม่นาน ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อขวัญกำลังใจของทั้งประเทศอย่างมหาศาล
ซึ่งก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่ทุกคนอยากรู้ค่ะ แล้วยูเครนจะรับมือไหวไหมคะ แล้วซูมิจะกลายเป็นแนวหน้ารบแห่งใหม่จริง ๆ หรือไม่
สำหรับคำถามแรก ยูเครนจะรับมือไหวไหม ปัจจัยชี้ขาดไม่ได้อยู่ที่ยูเครนฝ่ายเดียวแล้วครับ มันขึ้นอยู่กับ 2 อย่างหลักๆ 1 คือการสนับสนุนจากภายนอก โดยเฉพาะกระสุนปืนใหญ่ และระบบป้องกันภัยทางอากาศ จะมาถึงทันเวลาและมากพอที่จะอุดช่องว่างนี้ได้หรือไม่ และ 2 คือความสามารถด้านการข่าวกรองของยูเครนเอง ว่าจะสามารถอ่านเกมของรัสเซียออกได้แม่นยำแค่ไหน ว่านี่คือการบุกจริงหรือแผนลวง การตัดสินใจที่ถูกต้องในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ อาจจะเป็นตัวกำหนดชะตากรรมของแนวรบทั้งหมดเลยก็ได้
แล้วความเป็นไปได้ที่ซูมิจะกลายเป็นสมรภูมิเดือดแห่งใหม่ล่ะคะ
ผมคิดว่ามีความเป็นไปได้สูงมากครับ ไม่ว่าผลจะออกมาในทางไหนก็ตาม พื้นที่รอบๆเมืองซูมิได้กลายเป็นแนวหน้าไปเรียบร้อยแล้ว ถ้าเป็นการโจมตีจริง เราก็จะได้เห็นภาพการสู้รบในเมืองที่ดุเดือด ไม่ต่างจากที่เคยเกิดขึ้นที่บักมุตหรือมาริโอโพล แต่ถึงแม้ว่าจะเป็นแค่การลวงเชิงรุก การปะทะกันตามแนวชายแดน การยิงถล่มกันด้วยปืนใหญ่ และการโจมตีด้วยโดรน ก็จะเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งก็จะเปลี่ยนให้เมืองและพื้นที่โดยรอบ กลายเป็นเขตอันตรายที่ไม่สามารถใช้ชีวิตปกติได้อยู่ดี
ดูเหมือนว่าไม่ว่าทางไหน ซูมิก็หลีกหนีชะตากรรมของการเป็นสมรภูมิไปได้ยากจริง ๆ
น่าเศร้าที่เป็นอย่างนั้นครับ และบางทีเราคุยกันเรื่องยุทธศาสตร์ ตัวเลขกำลังพล จนอาจจะลืมไปว่า สิ่งที่เรากำลังพูดถึงกันอยู่คือ เมืองที่มีผู้คนอาศัยอยู่กว่า 250,000 คน ที่ต้องตื่นขึ้นมาทุกวันพร้อมกับความจริงที่ว่า มีกองทัพศัตรูมาตั้งค่ายรออยู่หน้าบ้านพวกเขา ความกดดันทางจิตใจที่คนเหล่านี้ต้องแบกรับ มันก็คืออาวุธอีกชนิดหนึ่งที่ทรงพลังไม่แพ้ปืนใหญ่เลย
งั้นขอสรุปภาพรวมทั้งหมดที่เราได้เจาะลึกกันในวันนี้นะคะ เรากำลังเห็นการเคลื่อนไหวทางทหารครั้งใหญ่ที่สุดในรอบหลายเดือนของรัสเซีย กองกำลัง 50,000 นายถูกนำมาวางไว้ในตำแหน่งที่ จะว่าไปก็คือสมบูรณ์แบบที่สุดในการสร้างปัญหา ห่างจากเมืองซูมี่แค่ 19 กิโลเมตร ซึ่งเป็นระยะที่สามารถระดมยิงทำลายเมืองได้ตลอดเวลาเลย
และการเคลื่อนไหวนี้เกิดขึ้นในจังหวะที่ยูเครนกำลังเปราะบางที่สุดครับ เป็นการใช้กลยุทธ์ที่พัฒนามาจากบทเรียนในอดีต บีบให้ยูเครนต้องเข้าสู่เกณฑ์ทายใจที่อันตราย ซึ่งไม่ว่าคำตอบจะเป็นการบุกจริง เพื่อเปิดแนวรุกใหม่ที่มีความหมายเชิงสัญลักษณ์ หรือเป็นแค่แผนลวงเชิงรุก เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจ ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นก็คือ ซูมิได้กลายเป็นจุดเดือดแห่งใหม่ของสงครามไปแล้ว
จากสถานการณ์ที่ดูเหมือนจะนิ่งและยืดเยื้อมานาน กลับมีจุดที่พร้อมจะปะทุขึ้นมาใหม่ได้ทุกเมื่อ เรื่องนี้ก็ทิ้งคำถามที่น่าคิดไว้ให้เรานะคะว่า บางทีสงครามในยุคปัจจุบัน อาจจะไม่ได้ตัดสินกันแค่ด้วยกำลังรบในสนามเพียงอย่างเดียวอีกต่อไป แต่กุญแจสำคัญอาจจะอยู่ที่ความสามารถในการรับมือกับแนวรบที่ไม่คาดคิด และการอ่านเกมสงครามจิตวิทยาที่ฝ่ายตรงข้ามสร้างขึ้น ใครที่อ่านเกมพลาดก่อน ก็อาจจะเป็นฝ่ายที่พ่ายแพ้ไปในที่สุด